ผู้หญิงไทยอีกแล้วนะ เขาก็ไม่อยากจะสงสัยหรอกว่าเป็นผู้หญิงไทยคนนี้หรือเปล่าที่เอาเงินเข้าไป สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว channel วันนี้ ป้าแก้วมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มีหนุ่มต่างชาติคนหนึ่งป้าแก้วผ่านไปเห็นนะคะ คือสัญชาติอะไรไม่รู้ ทีนี้ก่อนหน้านี้เขาคบกับสาวไทยคนหนึ่งนะคะ เอ่อ ถึงขั้นจะอยู่กินตกลงจะอยู่กินด้วยกันเลย แล้วก็มี plan หลังจากที่ถูกอกถูกใจจะอยู่ด้วยกันนะคะ เขาก็ผู้หญิงก็หาบ้านนะคะ เพื่อที่จะซื้อบ้านมาตั้งรกรากปักหลักด้วยกัน ผู้ชายก็ให้ผู้หญิงไปดูบ้าน เสร็จแล้วผู้หญิงก็บอกว่ามีบ้านหลังนึงก็ส่งให้กันดูนะ ส่งรูปส่งอะไรด้วยกันดู ฝรั่งก็โอเคจะซื้อให้ แล้วทีนี้ผู้หญิงก็เลยบอกว่ามีเงินดาวต้องต้องเงินดาวหกหมื่นนะฝรั่งก็บอกโอเค แล้วเขาก็ส่งเงินมาให้นะคะ ส่งเงินดาวหกหมื่นมาให้ เสร็จแล้ว ผู้หญิงก็เชิดเงินหนีไปเลยนะคะ ทีนี้ผ่านมาหลายปี เขาก็มาเที่ยวเมืองไทยอีก เพราะว่าเขารักเมืองไทยนะคะ แล้วก็อย่างว่าเรามีผู้หญิงนะคะ เขาก็มีผู้หญิง มีทีนี้มีวันหนึ่งเงินในบัญชีเขาโดนแฮ็กไปนะคะ คือมีคนถอนเงินจากบัญชีเขาไปด้วยบัตร เอ ที เอ็ม หรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะ หายไปจากบัญชีสองล้าน ตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบอยู่ แล้วเขาเพิ่งจะกลับมาจากเมืองไทย ผู้หญิงไทยอีกแล้วนะ เขาก็ไม่อยากจะสงสัยหรอกว่าเป็นผู้หญิงไทยคนนี้หรือเปล่าที่เอาเงินเข้าไปนะคะ คือเรื่องนี้ป้าแก้วคิดว่านะการที่จะเอาเงินออกจากบัญชีสองล้านเนี่ย แสดงว่าจะต้องรู้รหัสรู้อะไรทุกอย่างนะคะ แล้วเงินสองล้านไม่ใช่ว่ามันจะออกจากบัญชีได้ง่ายๆนะคะ หนึ่ง อาจจะมีการ การ อะไรเราเขาเรียก อาจจะ มีการผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้หรือ ถ้าเงินส่วนเนี้ยมันหายไปจริงๆมันคงไม่ได้หายไปรวดเดียวก้อนเดียวนะคะมันคงจะทยอยทยอยหายไป นะคะจนเขามาตรวจสอบอีกทีหนึ่งเฮ้ยเงินหายไปจากบัญชีสองล้านนะคะ ถ้าเขาโดนจริงๆแสดงว่า เขา <laughs> คงต้องเข็ดกับผู้หญิงไทยและภาพลักษณ์ผู้หญิงไทยก็คงจะไม่ดีในสายตาของเขาและเขาก็คงจะไปบอกเพื่อนๆ ของเขาต่อๆไปอีกนะคะว่า หนึ่ง ที่คบกับหาคบหากับผู้หญิงไทยก็โดนหลอกเอาเงินไปหกหมื่นครั้งที่สองก็เสียเงินไปอีกสองล้านนะคะ ซึ่งในกรณีแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะไม่ใช่เคสแรกที่สาวไทยไปหลอกฝรั่งหลอกเอาเงินฝรั่ง หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ มันก็ มีทั้ง ไทยหลอกฝรั่งฝรั่งหลอกไทยแต่คุณเชื่อไหมว่าผู้หญิงดีๆนะคะที่เอ่อพร้อมที่จะ อยู่กินพร้อมที่จะให้ความรักกับฝรั่งสักคนหนึ่ง ผู้หญิงเหล่านี้จะโดนหลอก สังเกตไหมคะจะโดนหลอกจะเจอผู้ชายหรือไม่ก็จะเจอผู้ชายเร็วๆนะคะ ที่ตบตีทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจหรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็ไม่รับผิดชอบ แต่ ผู้หญิงเลวๆอันนี้ป้าแก้วไม่ได้ว่าผู้หญิงไทยนะคะไม่ได้ว่าผู้หญิงไทย แต่ขอย้ำว่าผู้หญิงเลวๆบางคนนะคะ เหมือนเขาโชคดีจังเลยเขาจะเจอแต่ผู้ชายแบบนี้มา support มา support แล้วเขาก็จะหลอกลวงผู้ชายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว ไม่ใช่เขาจะหลอกแค่คนเดียวเขาจะหลอกไปเรื่อยๆนะคะเขาก็จะโชคดีมีผู้ชายเหล่านี้เข้ามาอีก ถ้าคิดในทางพุทธเราก็คงจะหมายความว่า ผู้หญิงเหล่านี้ผู้หญิงที่เลวๆเหล่านี้ ทัวร์อย่าลงป้าแก้วนะคะป้าแก้วไม่ได้ว่าผู้หญิงดีๆแต่ว่าผู้หญิงที่หลอกลวงเขานะคะ ผู้หญิงเหล่านี้เหมือนเขาทำบุญไว้เยอะนะคะบุญเก่าก็เลยมาเสริมในชาตินี้นะคะ แต่ถามว่าผู้หญิงเหล่านี้ บั้นปลายชีวิตจะเป็นยังไงป้าแก้วคิดว่าจบไม่สวยแน่นอนนะคะในแต่ละคนที่ป้าแก้วได้ข่าวป้าแก้วได้ยินคือหลอกเงินเข้ามาพอแก่ตัว ตัวมาหรือไม่ก็คือหลอกเงินจากฝรั่งมา ก็มาโดน คนไทยหนุ่มหนุ่มไทยนะคะมาหลอกเอาเงินไปต่อหนึ่งนะคะมันก็เหมือนเป็นกงกรรมกงเกวียน ซึ่ง เงินที่หลอกเอามาตัวเองก็ไม่ได้ใช้นะคะไม่ได้ใช้ไม่ได้เสวยสุขแต่ ก็จะมีผู้ชายหลอกไปอีกทอดหนึ่งหรือว่าโดนหลอกในเรื่องต่างๆไปอีกทอดหนึ่งนะคะแล้วบั้นปลายชีวิตก็จบไม่สวยนะคะจบไม่สวยสักคน นะคะ แต่ผู้หญิงไทยที่โดนหลอกผู้หญิงไทยดีๆที่โดนหลอกแล้วก็หรือว่าเจอกับครอบครัวที่ไม่ดีผู้ชายที่ไม่ดี ถ้าคิดในทางพุทธก็เหมือนที่ป้าแก้วบอก ก็คงจะประมาณว่า ชาติก่อนคงทำกรรมไว้กับเขาเยอะชาตินี้เขาก็เลยมาเอาคืน <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าฝรั่งนะคะเขาก็ต้องคิดกลับกันเหมือนกันนะคะฝรั่งที่โดนหลอกก็ต้อง คิดในทางกลับกันว่าเออสงสัยชาติก่อนฉันทำกรรมไว้เยอะฉันถึง โดนผู้หญิงไทยหลอกลวงนะคะ ซึ่ง เรามาพูดได้คำๆได้เพราะว่าเราไม่เจอกับตัวไงคะแต่ถ้าเราเจอกับตัว คุณ อ่ะเงินก้อนแรกหกหมื่นไม่ใช่น้อยๆนะแล้วที่บอกว่าเงินสองล้านก็คงเป็นเงินสะสมของเขานะคะ จากการทำมาหากินจากน้ำพักน้ำแรงอะไรของเขาก็ตามแล้วหายฟึบไปสองล้านเยอะนะมึงเยอะนะคะ สองล้านไม่ใช่น้อยๆ ดังนั้นแล้ว อย่าไปต่อว่าฝรั่งเลยนะคะที่เขามองว่าผู้หญิงไทยหิวเงินนะคะแล้วก็อย่าไปต่อว่าผู้หญิงไทยที่โดนหลอกเนี่ยเอ่อ เกลียดฝรั่งจงเกลียดจงชังฝรั่งเพราะอะไรเพราะว่าประสบการณ์หรือ background เขาโดนอะไรมาเราไม่รู้กับเขานะคะแล้วก็องครักษ์พิทักษ์ฝรั่งทั้งหลาย คุณก็อย่าคิดว่าฝรั่งเป็นคนดี มากมายนะคะฝรั่งไม่ใช่เป็นคนดีทุกคน นะคะแล้วฝรั่งก็ไม่ได้ชั่วทุกคน ที่หลายคนเอามาเล่าเกี่ยวกับฝรั่งที่เลวๆเพราะว่าเขาเจอประสบการณ์จากฝรั่งเลวๆนะคะ อย่าไปบอกว่าอุ้ยเพราะว่าเราทำตัวอย่างนั้นเราทำตัวอย่างนี้ไม่ดีหรือเปล่าฝรั่งเขาก็เลยอย่างนั้นฝรั่งก็เลยอย่างนี้คือคุณออกมาปกป้องฝรั่งแต่คุณไม่ปกป้องสาวไทยที่โดนกระทำนะคะ เหมือนอย่างกรณีที่ป้าแก้วเคยมาลงคลิปไว้ที่ว่าสาวลาวโดนโดนแฟนตัวเองกับเพื่อนแฟน รุมทำร้ายนะคะข่าวอันนั้นก็หายไปเลยนะคะป้าแก้วก็ไม่ได้ติดตามแล้วเพจที่เอามาลงเขาก็ลบออกหมดป้าแก้วไม่รู้จะไปติดตามจากช่องทางไหนนะคะ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยในกรณีนั้นก็เหมือนกัน หลายคนนะคะที่ป้าแก้วเห็นคอมเมนต์ก็จะบอกว่า เพราะผู้หญิงเป็นผู้หญิงบาไง ก็ ทำตัวไม่ดีไงเขาก็เลยต้องทำร้ายร่างกายอยู่ดีๆเขาจะมาตีแล้วก็มาอะไรถ้าคุณไม่ทำผิดหรืออะไรแบบนี้ก็คือคุณเข้าข้างฝรั่งก่อนแต่คุณไม่เข้าข้างผู้หญิงเออผู้หญิงด้วยกัน มันก็เลยจะเป็นแบบนี้คุณต้อง ฟังความไว้ก่อนนะคะอย่างอย่างกรณีที่สาวสาวลาวท่านนั้นโดนทำร้ายร่างกาย มันก็ เดาได้สองทางนะคะหนึ่ง เขากลับไปคืนดีกับผัวเขาแล้วหรือสองมันอยู่ในช่วง ช่วงเอ่อ ด้านกฎหมายนะคะ ก็เลยจะต้อง คืบหน้าอะไรไม่ได้นะคะหรือเอ่อเขาไม่ได้ส่งข่าวมาทางเจ้าของเพจนั้นแต่ป้าแก้วไม่เข้าใจว่าทำไมทางต้นทางต้นสาย เอ่อต้นเรื่องเขาถึงได้ลบคลิปออกนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูซิว่ามีอะไรจะมาเล่าให้ฟังอีก เอาละค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าแก้ว channel สวัสดีค่ะ